บ่แม่นอยู่ๆสิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ลงเฮ็ดโลดบ่แม่นเนาะ
เอาสร้างบ่ว่าซั่นก็บ่แต่เก่าแห้งสิปักปักกงแห้งไว้ก่อนตัว
โอ้
มื้อสันมันดี
ครับ
ปักกงแห้งไว้ถ้ามันค่อยสิดับเขาเจ้าก็บ่เอา เพราะว่ามันสิมันสิดับ
ครับ ครับ
ต้องเอาออกใหม่
อืม
คือเขาโปงเขาฟาดแต่เก่านั่น
ครับ
เขาก็ต้องหาออกใหม่บางทีว่ามันดับน่ะมันเป็นบ่ดีแม่นบ่ล่ะก็อยากให้มันใหม่ออกใหม่หามือสันมันดี
ครับ ครับ
ลงให้ลงหน้าคือกันเฮาสิดำหามือก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้มื้อนี้มาเบิ่งวิถีชีวิตการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วนะครับ หลังจากเพิ่นลกกามามื้อนี้ก็ไถหุดแล้วก็ดำขั้นตอนดำเนาะ
คาดไถคาดไว้แล้ว
นี่ อยู่กับหน้าผมคือเก่าครับ โอ้อันนี้คาดใส่ใส่ใส่รถรถไถ
ไถเดินตาม
โอ้รถไถเดินตาม อืมหลายมาได้เนาะจักไร่เนาะหน้าเฮา
หน้าหาไรแต่จุ่มเฮาดำ
โอ้หาไร่หนึ่ง
หน้ากินข้าวกินหยังหาไร
ครับครับโอ้คาดทิ่มไปแล้ว
คาดเรียบร้อยเบิดแล้วมัน
โอ้ขาดเรียบร้อยแล้วเลย
ลกกาไปดำมื้ออื่น
เอามื้อนี้ดำไปแล้ว
ดำแล้วนั่นได้ครึ่งหนึงเล้ย
โอ คณะไทยทำได้พี่น้องได้อตอนนี้ก็มันช่วงสี่ห้าโมงแลง
<laughs>
<laughs> เบิ่งพระอาทิตย์สิตกดินแล้วล่ะมันตอนนี้เขาเจ้ากำลังพาจีพากันลกกาได้อพี่น้องเด้อโอ้นี่นี่ขั้นตอนการลกกาตอนนี้พี่น้องครับก็ติดตามไปนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้เห็นแล้ววิธีการเอาควายมาไถเนาะเฒ่าเนาะ
เบิดแล้วบ่มีทั้งอีบัวขาวเฮาบ่มีกล้วย้งัว
โอ ไปย่างไปเบิ่งกันนะห้องไถเฮาเป็นจังไดห้องไถเขาเจ้าเขาเจ้าไถจากเครื่องจากรถเนาะ
เออรถไถเดินตามเฮานี่ล่ะนี่ล่ะ
รถไถเดินตาม โอ้
ก็ใครอยู่บนน้ำบ่ห้ามซี่แหละหม้องมีน้ำก็มีหม้องบ่มีก็
ครับเอาบัดที่นี่น้ำของเฮาที่เห็นนี่คือฝนตกเมื่อคืนนี่
พอดี ฝนตกมื้อแรกวานนี้
ป๊าดจะมาโชคดีแต่ฝนตกใส่มื้อวาน
โอ้ย คนมีบุญเนาะ
โอ้คนมีบุญ <laughs>
ก็จะว่ากันจำ กันสิลงมือยามใดเราก็มาโลด
โอ
ว่าฝ้น
เป็นนัดกับเพิ่นไว้บ่
โอ้ยก็นัดไปตัว <laughs> เออ
ป๊าดเป็นนัดกับเทวดาไว้เพิ่นว่า หน้าตรงเงินเขาเจ้าดำแล้วไปเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องครับหน้าหน้าผมก็สิมาดำ
บ่อยว่าลงเฮ็ดกะพยากรณ์อากาศเข้าๆกรมอุตุนิยม
บ่ เด็กาดเนาะ
ที่หนึ่งหัววันที่ห้าโอ้ยพอดีแล้วว่ะนั่นเห็นบ่
โอ้เพิ่นมีคู่มีคันเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องครับบ่แม่นอยู่ๆสิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้
เออ วันก็เป็นบ่ดึงลงวันที่หนึ่ง
เนาะทื่นออกมาป๊าดตัวงาม
<laughs> ก็พอดีในการเห็นอยู่อ่ะ
โอ้เห็นบ่มันมีคู่มีคันนั่นน่ะเฒ่าเนาะอันเว้าเว้าเรื่องคู่เรื่องคันแนวก่อนสิให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนามันต้องมีไหวหน้าไหวไห้
ว่า เอามันก็มีก็เริ่มเมื่อสันมันดีแล้วก็เอามื้อนี้ปีนี้ลกวันจันทร์ลกกา
ครับ
จังว่ามือดำมื้อนี้พอดีวันพุธแหกเอามือมันดีปีนี้มันวันพุธ
อืม ครับ
เป็นมือสันวันดี
ครับบ่แม่นอยู่ๆสิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ลงเฮ็ดโลดบ่แม่นเนาะ
เอาสร้างบ่ว่าซั่นก็บ่แต่เก่าแห้งสิปักปักกงแห้งไว้ก่อนตัว
โอ้
มื้อสันมันดี
ครับ
ปักกงแห้งไว้ถ้ามันค่อยสิดับเขาเจ้าก็บ่เอา เพราะว่ามันสิมันสิดับ
ครับ ครับ
ต้องเอาออกใหม่
อืม
คือเขาโปงเขาฟาดแต่เก่านั่น
ครับ
เขาก็ต้องหาออกใหม่ บางทีว่ามันดับน่ะมันเป็นบ่ดีแม่นบ่ล่ะก็อยากให้มันใหม่ออกใหม่หามือสันมันดี
ครับ ครับ
ลงให้ลงหน้าคือกันเฮาสิดำหามือก่อน
บัดที่นี่ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นได้บัดที่นี่เขาสิบ่จักอันออกใหม่ออกเก่าเฮาเฮานับเดือนใดเอา
มันบ่รู้จักแล้วก็คือเบิ่งดำหน้าจะได้เดินห่าง
บ่เฮาเฮานับเอาเดือนใดล่ะเฒ่าเอาง่ายๆซื่อให้เขาฮู้ว่าเดือนใดเฮาลงเริ่มลงเฮ็ดนาเนี่ยเอา
เดือนพฤษภา
พฤษภาเอา
พฤษภาเป็นก็เป็นเดือนลงไห้ลงหน้า
ลงไร่ลงนาเนาะ
เป็นเลี้ยงบ้านเลี้ยงไห้เลี้ยงนาเขาก็ลงให้มือเฮ็ดเลี้ยงเจ้าปู่เจ้าตา
เออเลี้ยงเจ้าปู่เจ้าตาแล้วแล้วก็
เลี้ยงเจ้าปู่แล้วเขาก็เลี้ยงไห้เลี้ยงนาคือเขา
เฮาก็มาเลี้ยงของเฮา
คือเขาเฮ็ดของเฮานั่นล่ะ
ก็ไปย้อนเบิ่งคลิปเนาะเฮ็ดไปแล้วเนาะนะเจ้าเนาะ
เออนั่นล่ะ
การเลี้ยงไร่เลี้ยงนาเฮา
มันก็ มีครูวิบาทุกมือมันก็คือว่านั่นล่ะมันเลิศมัน หลบมันบ่ มันบ่ปฏิบัติไว้ มันลงไปหลายล่ะ
ครับอันบ่ปฏิบัตินี่ย้อนว่าจังได๋นะเฒ่า
เอาบ่เฮ็ดซื่อๆนี่แหละเขาเอิ้นบ่ป้ฏิบัติ
โอ บ่ปฏิบัติบ่เฮ็ดนำซื่อ
เออ บ่แต่งคือเก่า
ครับ
แบบว่า ฮู้อยู่เพิ่นเคยเฮ็ดบ่เฮ็ด
อืม
กูสิดำ <laughs> มึงเลยดำโลดทุกมื้อ
โอ้อยากดำก็ดำโลด
นี่แหละเขาก็เลยว่า บ่ถือบ่ถือไว้คือเก่า
ครับ ครับ
บ่ถือฮีตถือคอง
อืม
วางซั่นซะ
เออบ่ถือฮีตถือคอง
เออนี่แหละเขาเจ้าเอิ้นฮีตคอง
อยากเฮ็ดก็เฮ็ด
ก็เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ ถือมือถือเว้นคือผู้เฒ่าพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดแต่เก่า
ครับ
คือเฮาเว้าเนี่ย สาววันพุธหรือพฤหัสแล้วแต่ผู้ถือพุธถือพฤหัสน่ะนะ
ครับ
มือสันวันดีเขาเคยเขาเคยถือ
มื้อสันวันดี ครับ
สิลงให้ลงหน้าเขาเจ้าก็จังซั่นตัวแหกคงแหกไว้
อืม
กล้าดำอื่นเพราะว่านี่แหละ
อืม ตามที่ตามที่น้าเฒ่าไปไหว้ ไหว้นาเนาะ วังคลิปที่แล้วเนาะเฮ็ดไว้เนาะ
เลี้ยงเออ ไปเลี้ยงนา
เลี้ยงนาแล้วเฮาก็ไปเบิ่งคางไก่
เออ
ปีนี้ว่างเด้ก็ปีนี้ย้อนย้อนเว้าให้พี่น้องเฮาฟังแหน่
ที่นี่มันก็ ข้างไก่มันโค้งเพิ่นว่าข้างไก่โค้งเงาคือเกี่ยว ว่าจะจำบอกให้ปีนี้ฝนสิดีเพิ่นก็ว่าจั่งซั่นคือสวีวันลำนั่นล่ะ
<laughs> โอ้จะมีบ้านดำเนินล่ำ
เออมันก็แม่นอีหลี
ป้าตัวแม่นของเราเนาะ
ก็ผู้เฒ่าแต่เก่าเขาเจ้าก็ว่าไว้จังซั่น
โอ้คางไก่มันงอโค้ง
เออมัน โค้งคือเกี่ยว
โอ้ห่วงเขามันสิเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เออก็จะจำบอกให้ปีนี้ฝนสิดี
ฝน ฝนสิทื่นลงมาสิดี
เออ
โอ้ก็ได้การดีเนาะ
ก็มันเป็นยักษ์เป็นหยังก็ผู้เฒ่าว่ามันสิแรงบ่หรือสิยืดน้ำคือเฮาเว้าก็มันคันมันเป็นยักษ์อยู่อยู่กลาง
ครับ ครับ
เป็นจังซั่น
อืม
ลางเทื่อก็แรงลางเทื่อก็ยืดน้ำ
ครับ
คันมันเป็นกูดเป็นยักษ์น่ะ
ครับ
ก็ว่าบ่เบิ่งบ่คือคือเด้
เออ
เขาเขาก็ หมายความว่า มันเป็นอิหยังก็ก็ซ้ำหมอหมอน้อยเฮาแต่เก่า
เออหมอหมอคันแม่นซุมื้อนี่เขาเอิ้นพยากรณ์อากาศเนาะ
เออเป็นทุกมื้อก็ว่าพยากรณ์เป็นกรมอุตุ
กรมอุตุ เออเออ
เดือนนี้ฝนดีๆนี่นี่นี่มันเป็นก่อไว้
ครับสมัยตาเฮานี่มันตาพ่อตาแม่มันบ่มีเครื่องวัดเครื่องตวง
เออ บ่มีเครื่องวัดก็คิดว่าเอาเบิ่ง ไอ้ผีตาแหกผีหยังเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ว่าจะจ้ะ
<laughs>
ที่ไสล่ะผีตาแหกเพิ่นว่า
โอ้คือบ่มีเครื่องวัดเครื่องตวงก็ต้องอาศัยจังซั่นเนาะ
เออ เออ
ถือผีถือสางไปก็
ทุกมื้ออยู่ไสล่ะผีบ่เคยเห็น
บ่เห็น
อืมอยู่ไสล่ะตัวผี
เออ
ผีตาแหก มันก็เป็นเวงสั้น
ปฏิบัติกันมาเนาะเฒ่าเนาะเป็นความเชื่อประเพณี
เออ ทุกมือนี่
ขนบธรรมเนียมประเพณี
ทุกมือนี่ก็เป็นกรมอุตุแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เป็นเครื่อง
เครื่องวัดเครื่องตวงเพิ่น
เป็นเครื่องวัดเครื่องตวง
มันก็สิมี
เป็นเครื่องมือเครื่องใช้
ครับ
แต่กี้เขาพัดอาศัยอันว่าผีสางนางไม้เจ้าให้เจ้าหน้า
แล้วก็เบิ่งแล้วก็เบิ่งดินฟ้าอากาศ
เออเบิ่งข้างไก่
อ่า
เลี้ยงปีนี้ฝนดีบ่
ครับ
คือว่า
อืม
อันข้างไก่ซี่เกดีโอ้ยปีนี้ฝนบ่ดี
บ่ดีดอก
นะ
โอ้
มันเป็นจังซั่น
เออ
มันพาเฮ็ดพาทำแต่มันโค้งงามโอ้ปีนี้โอ้เด็กโอ้เด็กการนี่โค้งโตงามนี่เพราะว่าโค้งตรงคือเกี่ยวนี่เพราะว่า
ครับ โอ้
เขาสิได้การอยู่
ได้การอยู่ปีนี้
ฝนคือสิดีเพราะว่าห่วงเขาห่วงเขามันหน่วยคือเกี่ยวเฮานี่
โอ้ โอ้หน้าเฮากับหน้าดินทรายเนาะ
ไว้ดินทราย
แต่ว่าได้การอยู่เนาะ
โอ้ย
เข้าเว้งได้เข้าหน้าหนองบัวเฮา
ท่วมหัวทุกปี
โอ้เข้าท่วมหัวสิบ่ได้เอาบันไดขึ้นเกี่ยวพุ่นบ่
ถามมาไทยย่ำมันงามๆ
โอ้สิบ่ได้หาบันไดขึ้นเกี่ยวบ่มันท่วมหัวแม่เข้า
โอ้ยท่วมอีลีนแหละ
ป้าโธ่
เพราะว่ามันแหะงาบักยุ่งพุ่น
ว่าโธ่แห่อายุ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปติดตามกันเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องป้องปายเฮาได้เบิ่ง
สาวมันย่ำมันงาม
เอ่อยามมันงามเขาเฮาถอกเขาเฮาถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันก็สิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องครับ
นี่แหละครับ
ว้ายโลกกาแล้วเนาะสิเมื่อแล้วบ่บัดนี้นั่นคุณแม่บ่สิกลับบ้านแล้วเด้อนี่จะมากลับก่อนหมู่แท้บัดนี้สิมากลับก่อนหมู่แท้
มาพร้อมกันแล้วก็เจ้าได้เลย
โอ้สิขึ้นแล้วโอ้กำลังเร่งเด้อพี่น้องเด้อกำลังสิเร่งโลกกากันนะครับโอ้เดี๋ยวจักมัดแล้วเนาะทางนั้นเนาะเอาเร่งมือเขาเร่งมือเขาห้าโมงแลงสิหกโมงแล้วนี่เนาะ
นี่ล่ะเบิ่งไว้ยามดำผัดยามเฮาเฮ็ดเป็นนาโนน
เป็นหน้าโน่น
แต่ว่าบัดยามดำเขาผัดหน้าโลงผัดอายหน้าโนน
โอ้ได้การอยู่เนาะหน้าโน่นเนาะ
งามผิดกัน
งามผิดกัน
อ่า
ผู้อยู่หน้าโรงก็เสียแน่บ่แม่นเสียแน่แล้วก็เสียหลายเติบเนาะ
ก็บทเสียแล้วมันก็บ่มีน้ำมาท่วมดอกบ่ฟื้นความงามไป
ครับ
เฮาบดว่าเป็นนาโนนนาหินแห่แห่แกม
ปุ๋ยปุ๋ยเฮาก็ขี้งัวขี้ควายหมดนะครับ
มันหาดำขึ้นเลี้ยวมาผัดลมหัวโจโก้อยู่
โอ้เรื่องราวของปุ๋ยของปุ๋ยเฮาก็ใส่
ก็ใส่อยู่มันก็ต้องมีแน่ของธรรมดาตามสมัยมัน
ปุ๋ยเคมีนำปุ๋ย
เคมีกับปุ๋ยคอกเขาแน่
ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮาเนาะ
เออปุ๋ยคอกเคมี
เนี่ยเฮาก็มีเลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้อมีเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้ของเฮาเองอยู่ในคอก
แม่กับลูกนี่แหละ
นี่แหละเลี้ยงแม่กับลูกนี่
กับปุ๋ยคอกเขาเนี่ยลงใส่
โอ้บักนิโกไปใช่แล้วบักนิโก
เอากับเปลี่ยนเอาเพิ่น
เปลี่ยนเอาแม่กับลูกมา
เออเปลี่ยนสองแม่กับลูกเพิ่น
อืม
อีนิโกนะเปลี่ยนไปเชิงบ่ติดกันเลยเปลี่ยน
โอ้ อืมมื้อนี้มื้อจักจักมื้อชีวิตนี่ดำนี่
โอ้ยมืออื่นเขาเจ้าได้กล้ากันแล้วแหล้วบ่โดดๆ
เนาะมื้ออื่นก็สิแล้ว
บ่แล้วก็สิยังน้อย
นี่
วางซั่นซะ
เพราะว่าเฮาคาดไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมการไว้แล้วนี่
คันบ่ได้กล้ามันก็บ่แล้วเว้าง่ายๆ
บางปีมันแรงคือว่าดำหน้าคือว่าเล็บนิ้วโปตีโปมือเละแย่เลย ดินเขาเล็บเขาเริ่ม
อ๋อแต่กี้มันดำแห้งมันฮ้อนแดนหัวเล็บ
ดำดำนอดำแห้งเนาะ
ดำแห้งมันฮ้อนเด้อ
โอ้ยนี่โปมือนี่แล้วเลย
ดินทรายแห้งแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว แต่เก่าได้ซักหลุมบ่ได้นี่
โอ
โน่น้นี่ ตะกี้
บ่มันมันเป็นโนนหินแห่ว่าหมู่นี่ตะกี้
มันก็เป็นโน่นหินเบิดละนี่
นี่พี่น้องเป็นโนนหินแห่ได้บอกนี่เอาไปมาเฮ็ดหลายปีดีดักไปมันก็เริ่มดินก็ดีขึ้นมาเนาะ
ไอ้อัน จุ่มยายนวลสมเมียนเฮียนนั่น ไถกันเพราะมันเสียงไอ้พ่นล่ะเสียงเสียงบักไถคุ้ยเฮานี่ดังอ้าอ้า
อืม ต่ำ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 เลยเนาะ
บ่ว่ามันควกควกควกมันห้าก้อนหิน
ห้าก้อนหิน
<laughs> คือไถน้องไฟเฮาแหละแค่แค่แค่
ครับ แต่เมื่อกี้บ่มีเถียงมีหยังได้อยู่นี่พี่น้องครับมาเอางัวเอาควายมากับมาปลูกไปนี่แหละ
บ่มีแหละ เออมันจะเลื่อนมาแล้วก็ปันกันล่ะมันอยู่หน้าไฟหน้ามันแหละมันเข้าบ้านบ่ได้ล่ะคุ้ยงัว
ได้กินข้าวกินน้ำก็นั่งกินอยู่ตั้งกินแต่หน้าเนาะ
ว้ายมันแค่แค่หน้ามันมีเถียงแต่กี้
โอ้
พูดเถียงเคยเศร้าอยู่ลุมพุ่น
อยู่ทั้งลุม
อันนี้เป็นหน้าปลายมือก็มาเฮ็ด
อืม หน้าปลายมือ
เออมันอยู่ไกล
อยู่ไกลโม
ก็เจ้าเอิ้นหน้าปลายมือ
อืม
ยามเห็นแล้วก็หาบลงพุ่นแหละ
โอ้ บ่มันเป็นกิโลบ่หั่นน่ะความไกล
ว้าย มาคืนบางยังทุกมือบ่ได้กินแล้วเขา
โอ้หาบเนาะหาบขามธง
ไม่เล็กน้อยไปหาบก็ให้โลด
โอ้
ไอ้บอกว่าหาบลงไปเลยหาบเดียวมันก็สิแล่นนี่
<laughs> แต่ว่าดาบวัดนี่หาบขามมาเลยพี่น้องเด้ออันที่เว้าอยู่นี่
<laughs> เออแม่นตัว
นี่ธงธงนี่นะพี่น้องครับดาบวัดเคยหาบขามมาแล้ว
ละ หาบลงเมื่อพุ่น
คางละสิบห้ามัดพี่น้องครับโอ้ยมันคือคักแท้ว่าไปพักอยู่ต้นบักบกใหญ่พี่น้องครับนี่
เออหาบลง
กลางธงนี่
หาบลงเมื่อพุ่นแล้วแต่กี้
จำได้ อยากเว้าให้พี่ให้น้องฟังอยู่เห็นภาพเลยดิ
<laughs>
เว้ายามใดก็เว้าคือเก่า
แต่เก่า
โอ
มันเป็นจังซั่น
้เข้าดีเนาะเข้างามธงน้องบัวนี่
มันสมัยจังมาเบิ่งยามมันพุ่นละดำแล้วมันยามงามๆจังมาถ่ายเขาเจ้าเบิ่ง
อืม ยามเขามันออกห่วงยามเขาถอกเขาหยังหมดแล้วเนาะได้เวลาเก็บเกี่ยว
เออ เวลาเห็นแบบเป็นหน้าโนน
ครับ เอาลงไปเบิ่งเขาเจ้าโลกาจังไดบัดนี้นี่แผนกโลกา ไอ้จังมัดละนี่รอบแรกนี่ อืมเดี๋ยวสิบกว่ามัดมื้อเช้าก็ดำมาซั่นเนาะมื้อเช้าเนาะ เออกล้าเบิดพอดีก็เลยสิลกไปมื้อเนาะ ลกไปมื้อ เป็นไงกล้าเฮาปีนี้เป็นไงแน่ เออแดงแต่ว่ากีบใหญ่อยู่เด้อล่ะแต่การอยู่ โอ้ ครับ
ออกปลายมันก็เบิด
อืมอืม ซุมื้อนี่ก็สิบ่ได้ค่อยได้เห็นเลยเด้พี่น้องคือการลกกาเพราะว่าเป็นหน้าวานพี่น้องก็ส่วนใหญ่ เป็นหน้าวานเอาเนาะ
อ่ามื้ออื่นก็เบิดดอก
อืมมื้ออื่นก็ชีวิตแล้วเนาะ โอ้คือสิเก่งแท้ มื้อเดียวสองมื้อนึงเนาะ โอ้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ดำแล้วเด้อพี่น้องเด้อช่วงดำช่วงมื้อเช้านี่ก็ได้หลายเติบพี่น้องครับได้หลายไร่ดอกนะครับได้หลายเติบเนาะได้หลายเติบพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็หลังจากโลกาแล้วเนี่ยก็สิเอาไปดำมื้ออื่นนะครับพี่น้องพี่น้องครับเอ้าสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละเอาขอจงมีความสุขและสวัสดีครับผม ไปจวด